สวัสดีครับ TAXI STORY คลิปนี้ผมจะนำเสนอวิธีการเปลี่ยนโช๊คอัพคู่หน้า Toyota Altis รุ่นปี 2015 ลักษณะอาการดังนี้ครับ มาเริ่มกันเลยครับ ขันน็อตยึดเบ้าโช้คออกด้วยประแจเบอร์ 12 ขันน็อตยึดสายน้ำมันเบรกออกจากโช้คด้วยบล็อกเบอร์ 14 ขันน็อตยึดลูกหมากกันโคลงออกจากโช้คด้วยบล็อกเบอร์ 17 ขันน็อตยึดโช้คออกจากคอม้าด้วยบล็อกและประแจเบอร์ 22 หากขันออกยากหรือขันไม่ออก ให้ฉีดน้ำมันอเนกประสงค์พักทิ้งเอาไว้ก่อน จากนั้นค่อยกลับมาขันใหม่ เมื่อขันน็อตออกหมดแล้ว จากนั้นก็ยกโช้คออกมาได้เลยครับ เตรียมอุปกรณ์สำหรับถอดเปลี่ยนโช้ค ชุดกดสปริงโช้ค และบล็อกเบอร์ 18 ใส่เหล็กกดสปริงโช้คให้อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางทั้งสองอัน ขันกดสปริงโช้คสลับกันสองข้างเท่าๆกัน ขันน็อตยึดหัวโช้คออก ถอดยางรองเบ้าโช้คและยางกันฝุ่นออก จากนั้นถอดสปริงออก ทดสอบแรงกดแรงดีดของโช๊คอัพ แต่ละรุ่นสเปคไม่เท่ากัน ให้เลือกซื้อตรงสเปคตรงรุ่นตรงยี่ห้อนะครับ โช้คตัวนี้ไม่ใช่ของใหม่ แต่เป็นโช้คซ่อม ราคาซ่อมจะอยู่ประมาณคู่ละ 800-900 บาท โช้คซ่อม อายุการใช้งานจะสั้นกว่าโช้คใหม่ แต่ก็ไม่มากนัก ทาจระบีที่ลูกปืนยางเบ้าโช้ค มาประกอบโช้คกลับกันเลยครับ ใส่ยางรองสปริง ใส่สปริงโช้ค ใส่ยางกันฝุ่นโช้ค ใส่ถาดรองเบ้าโช้ค จัดตำแหน่งให้ตรงพอดี ใส่ยางรองเบ้าโช้ค จากนั้นขันน็อตยึดหัวโช้ค ขันเหล็กกดสปริงออก สลับกันสองข้างเท่าๆกัน เมื่อประกอบโช้คเสร็จก็นำโช้คกลับมาใส่ที่เดิม ใส่น็อตและขันน็อตยึดให้แน่น ใส่น็อตยึดโช้คกับคอม้า ขันน็อตยึดให้แน่น ใส่ลูกหมากกันโคลง จากนั้นขันน็อตยึดให้แน่น ใส่สายน้ำมันเบรก จากนั้นขันน็อตยึดให้แน่น ทำเหมือนกันทั้งสองด้าน เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนโช้คทุกครั้ง อย่าลืมเอารถไปตั้งศูนย์ถ่วง ราคาอยู่ประมาณ 200-400 บาท และอย่าลืมบันทึกประวัติการซ่อมบำรุงทุกครั้งด้วยนะครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นใหม่ๆ ขอบคุณครับ